สวัสดีสวีดัตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ชมภายใน กรอบเลี่ยมนะครับว่ามีอะไรบ้างของ ชุดผลงานของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ ก็มีมีดนะครับโหเพิ่งเพิ่งได้มีด ด้ามแบบนี้เขาเรียกด้ามตัดนะเพิ่งมีเนี่ยภายในสามสิบด้ามก็มีอันเนี้ยอันแรกเลยที่มีเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าด้ามตัด นะจะไม่มีที่เสียบกระเป๋า ด้ามไม่ใช่เป็นงานะครับเป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูก กับ ฝักไม้นะครับไม้ดำๆเลย ไม้แบบนี้ผมก็มีสามสิบ สามสิบด้ามเนี่ยมีทำมาจากไม้แบบนี้น่าจะเป็นไม้ไม้พยุงนะครับมีอยู่ มีอยู่สองด้ามนะมีอยู่สองด้ามหน้าตาแบบเนี้ยนะ หน้าตาแบบเนี้ยมีอยู่มีอยู่สองด้ามเพิ่งเจอเนี่ยมันก็คงมีน้อยอะนะ นะเนี่ยเนี่ยมีมีมีอันนี้ก็เนี่ยนะเห็นไหม มีแบบเนี้ยมีอยู่สองด้ามเออมีแบบเนี้ยมีอยู่สองด้ามนะครับ นี่เลย สวยงามมากแปลกดีด้ามแบบนี้มีแค่อันเดียว นะและสไตล์แบบนี้ ส่วนเป็นเนื้อไม้เนี่ยมีแค่สองนะครับ เออแล้วก็มีมีดมีดของหลวงพ่อด้วย มีดหลวงพ่อก็จะลงคาถาอะปัจจะคะคะปัจจะอะปัจจะคะอะอืมแล้วก็คะอะจะปะอืมถ้าเป็นคาถาที่ บูชาท่านนะครับก็ท่องสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะสิวังพรมมามะอาอุนะครับ ส่วนภายในก็จะมีตะกรุด นะแล้วผ้าจีวรเนี่ยใครๆก็อยากได้กันจังเลยเนี่ยผ้าจีวรเนี่ยเออแล้วก็มีหมาก สีเสียดอะไรเงี้ยนะ ส่วนองค์พระนี้นะเราเรียกว่า พระสมเด็จเอวเล็ก แขนมีกำไลด้านซ้ายนะ เออพระสมเด็จเอวเล็ก มีเอวเล็กเอวใหญ่นะครับอันนี้คือพระสมเด็จ เอวเล็ก แล้วก็มีกำไลด้านด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันข้างหลังเป็นพระศิวลีนะครับพระศิวลีแล้วก็มีคาถาพระศิวลีด้วยนะณชาลิติซึ่งเวลาเรา ขึ้นบ้านใหม่นะพระเขาก็จะเขียนให้เราหรือว่าจารให้เรานะครับณชาลิติ ก็ทำให้กินดีอยู่ดีมีกินมีใช้นั่นแหละนะครับหัวใจพระศิวลีคือไม่อดไม่อยากง่ายๆเลยนะครับ เออก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ชม เอฟ ซี ดูนะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากดูรายละเอียดมีแต่องค์พระอย่างเดียวก็ไปติดตามในคลิปอื่นนะครับคลิปนี้ก็ต้องการให้รู้ให้เห็นว่า หลวงพ่อเก็บเป็นแบบรูปแบบนี้ก็มีนะครับอันนี้ผมได้มาจากคนรวยแล้วก็อายุแก่แล้วเก้าสิบแปดปีแล้วณเวลาเนี้ยนะเขาเก็บไว้อย่างเงี้ยนะเขาก็มีโอกาสเก็บไว้ได้เยอะเพราะเขาเขามีตังค์นะครับ เขามีตังค์ก็เลยก็เลยเก็บไว้แบบนี้สำหรับมีดแบบนี้นะเพิ่งเห็นเป็นด้ามแรกเป็นเขาเรียกว่าด้ามตัดนะด้ามตัดส่วนใหญ่ก็จะมีรูปทรงมีดเป็นแบบเนี้ยนะเป็นมีดเขาเรียกมีดปากกาแบบเนี้ย นะก็จะยาวประมาณ สี่ห้า นิ้วใช้ใช้ในการพกพาไปไหนมาไหนนะเออใช้พกพาไปไหนมาไหนได้ ไม่น่าเกลียดเวลาเจอตำรวจแต่นี่เรียกว่าด้ามตัดหายากภายในสามสิบด้ามผมก็มีหนึ่งด้ามแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะลงอปัจจคะคะปัจจะอปัจจคะอาคะอาจจะปะทั้งนั้นเลยยี่สิบเก้าด้าม มีอยู่ด้ามหนึ่งไม่ได้ลงคาถาแต่ลงว่า มีดหลวงพ่อกวยไว้ด้วยเออ มีทั้งคาถาแล้วก็เขียน ตัวมีดว่ามีดหลวงพ่อกวยเออนะ เออมีมีอยู่อันหนึ่งอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ยพอดีไม่ได้เตรียมไว้นะครับก็มีแปลกๆอยู่อยู่อยู่ด้ามหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะหามาให้ชมว่าเล่มนั้นนะแปลกกว่ากว่าใครเหมือนแปลกเหมือนกับอันนี้แหละอันนี้แปลกที่ด้าม เออแปลกที่ด้ามแล้วก็ฝักฝักไม้ส่วนอันนั้น ด้ามกระดูกฝักกระดูกแต่เขียนว่ามีดหลวงพ่อกวยนะถ้าจำไม่ผิดเลยนะครับเออมันก็มีแปลกๆมาเนี่ยเห็นจะเราจะเห็นว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นอย่าไปคิดว่าไม่มีมันมีครับเพราะฉะนั้นผมเนี่ยถือว่าดวงดีได้สิ่งเหล่านี้มาก็อยากจะเผยแพร่ให้กับ เอฟ ซี เพื่อนๆหรือไม่เพื่อนกันก็แล้วแต่ได้รู้ได้ชมว่าแบบนี้ก็มีนะครับ สำหรับพระสมเด็จอันนี้นะครับองค์นี้นะครับเราเรียกว่าพระสมเด็จเอวเล็กที่ข้อมือซ้ายมีกำไลแล้วก็หลังพระศิวลีนะครับณชาลิติณชาลิตินะครับ สำหรับพระรูปทรงแบบนี้มีหลายสีนะครับมีสีดำก็มีสีแดงก็มีแดงมากแดงน้อยโอ้ผมปวดหัวมีเยอะเลยอยากรู้ก็ไปติดตามในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำไว้คลิปนึงเลยโดยเฉพาะเนื้อของพระสไตล์ แบบนี้นะครับมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นชุดแหวกม่าน หนึ่งชุดหรือว่าแหวกม่านเนี่ยมีสีอะไรบ้างเท่าที่ผมมีอยู่ และ พระสมเด็จเอวเล็กแขนมีกำไลเนี่ยก็จะให้ดูว่า มีสีอะไรบ้างเออด้านหลังส่วนใหญ่ก็ อาจอาจจะมีเป็นแบบว่าหลวง หลวงพ่อหรือว่าเขาเรียกรูปเหมือน หรือว่าหลังเรียบหรือว่าหลังพระแม่ ก็มีแต่ก็มีน้อย หรือว่ามีพระศิวลีเนี่ยตระกูลมีพระศิวลีด้านหลังก็จะมีเยอะนะครับหลังเรียบนี่ก็จะมีเยอะ แต่ถ้าหลังเป็น รูปเหมือนของท่านเนี่ยจะมีน้อยนะครับขนาดผมมีเยอะยังมีน้อยเลยง่ายๆซะ นะสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะให้ชมเป็นหน้าตาภาพรวมนะครับใครจะดูอยากแบบองค์พระล้วนๆเราต้องไปหาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับจะมีนะครับอันนี้ต้องการให้ เอฟ ซี ได้ชมว่า หลวงพ่อท่านเก็บหรือว่าจำหน่ายหน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับเนี่ยครับจีวรเนี่ยคนอยากได้นักอยากได้หนาเลยนะครับนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี และไม่ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็จะได้ทราบความเคลื่อนไหวของคลิปผมอัพขึ้นไปนะครับก็จะได้มีความรู้ผมบอกแล้วว่าของผมอ่ะมีในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ค่อยมีหรอกแล้วก็มีมากด้วยประมาณนี้ครับอาศัยว่าดวงดีวาสนาดีทำดีไว้นะครับและ เอฟ ซี ก็จะโชคดีเหมือนผมผมนี่ท่องคาถาเช้าเย็นเลยแล้วก็แผ่บุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายทุกอย่างหมดเลยบนโลกนี้นะก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ทำตามนะครับและ เอฟ ซี ก็จะก็จะโชคดีเหมือนผมนะครับแต่จิตใจต้องดีด้วยนะเออไม่ใช่สวดมนต์แล้วจิตใจไม่ดีก็คงไม่ได้หรอกนะต้องดีไปพร้อมกันคือดีนอกดีในครับผมอยากจะฝากแบบนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยไว้บูชาติดตัวเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ